ถามอยากรู้วาระจิตของคนอื่นได้โดยไม่ต้องนั่งสมาธิจะมีวิธีลัดบ้างไหมคะ ก่อนอื่นต้องตั้งมุมมองที่ชัดเจนว่าที่คุณไม่สามารถหยั่งทราบความรู้สึกนึกคิดของอื่นได้ก็เพราะ 1. จิตเต็มไปด้วยม่านหมอกบดบังเหมือนคุณไม่อาจเห็นรายละเอียดของสิ่งที่กำลังตั้งให้ดูอยู่ตรงหน้าตราบเท่าที่หมอกลงจัดม่านหมอกที่บดบังจิตให้แก่คลื่นความคิดฟุ้งซ่านกระแสความสงสัยใคร่รู้อารมณ์หดหู่เสื่องซึมแรงพยาบาทอาฆาตและความเพ่งเล็งอยากเสพกามลองดูความจริงที่เกิดขึ้นคนเราอยู่กับใครถ้าไม่อยากเสพกามก็อยากทำให้อีกฝ่ายเจ็บใจแต่ถ้าไม่รู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบกับเขาคือไม่เอียงไปทางราคะหรือโทสะก็ทำตัวหลบในสร้างโลกส่วนตัวปลีกตัวออกห่างจากเขาด้วยใจซึ่งนั่นก็คือการคิดฟุ้งซ่านตระเวนไปเรื่อยหรือไม่ก็ปล่อยทอดหุ่ยจนเหม่อลอยเคว้งคว้างถ้าครึมครึมขึ้นมาก็สงสัยใคร่รู้เพ่งเล็งอีกฝ่ายอย่างอยากจะอ่านใจให้ออกพฤติของจิตเหล่านี้ล้วนก่อม่านหมอกบดบังอย่าว่าแต่จะเห็นจิตคนอื่นเลยครับแค่เห็นให้ได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรคิดสิ่งใดอยู่ก็นับว่ายากแล้วจิตเต็มไปด้วยอคติคิดเข้าข้างตัวเองหรือเข้าข้างคนอื่นกะเกงอยู่ตลอดเวลาว่าคนอื่นคงรู้สึกอย่างนั้นคงคิดอย่างนี้ตัวอคตินั้นเปรียบเสมือนเลนนูนเลนเว้าที่เมื่อคุณมองอะไรผ่านเลนเหล่านี้แล้วจะปรากฏเป็นภาพบิดเบี้ยวไม่เคยตรงจริงเลยและแต่ละคนก็มีระดับความรุนแรงของอคติมากน้อยต่างกันประเภทฝึกตัวให้พูดแล้วบอกว่าไม่ได้พูดคนอื่นถูกก็ป้ายสีว่าผิดพรรคพวกตัวเองผิดก็ตกแต่งให้เป็นถูกผลของกรรมเหล่านี้จะทวีอคติให้กล้าแข็งมากขึ้นเรื่อยๆอย่าว่าแต่จะเห็นจิตหรือความคิดของคนอื่นไหวเอาแค่ใจตัวเองแม้พยายามอ่านจริงๆจังๆยังยากเลยครับถามตัวเองก็ตอบตัวเองไม่ถูกว่าจะอยากเอาอะไรหรือคิดยังไงกันแน่ 3. จิตเต็มไปด้วยความไม่รู้ไม่รู้จักธรรมชาติของจิตไม่รู้จักธรรมชาติของกรรมวิบากไม่รู้จักที่มาเหตุผลต้นปลายคนเราจึงเหมือนม้าใส่แว่นโดยบังคับให้เห็นลู่วิ่งตรงหน้าคับแคบไม่รู้อะไรเลยนอกจากวิ่งไปเรื่อยๆเช่นนี้อย่าว่าแต่จะเห็นจิตเห็นกรรมหรือเห็นเหตุผลต้นปลายของคนอื่นแม้แต่จิตกรรมแม้เหตุผลต้นปลายของตนเองก็ไม่อาจหยั่งทราบพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าไม่อาจฉลาดในจิตของคนอื่นก็ขอให้ฉลาดในจิตของตนเองซึ่งพุทธพจน์นี้ที่จริงมีความหมายลึกซึ้งมากเพราะความจริงก็คือเมื่อรู้จักจิตของตนเองฉลาดในจิตของตนเองก็ชื่อว่ารู้จักธรรมชาติของจิตฉลาดในกลไกของการทำงานของจิตรู้รอบตอบได้ในต้นสายปลายเหตุของอาการต่างๆทางจิตซึ่งก็นั่นแหละครับแปลง่ายๆเลยเมื่อใดคุณเห็นจิตตัวเองได้เรื่อยๆย่อมเกิดความสามารถอ่านจิตคนอื่นได้ด้วยจิตสามารถรู้ภาวะของตัวเองรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสให้มีสติยอมรับตามจริงจะอยู่กับคนอื่นหรืออยู่คนเดียวก็ตามว่าปัจจุบันมีราคะหรือไม่มีราคะปัจจุบันมีโทสะหรือไม่มีโทสะปัจจุบันมีความฟุ้งซ่านหดหู่หรือสงสัยใคร่รู้อย่างไรหรือไม่เมื่อทำความรู้จักกับสภาพหยาบๆของจิตตัวเองถูกรู้ได้เรื่อยๆเหมือนเล่นๆเหมือนดูทีวีแบบเอาความรู้เรื่องไม่ใช่เพ่งเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งจนไม่เท่าทันว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วเกิดความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วในที่สุดคุณจะพบตัวเองเปิดใจรู้สึกสนุกราวกับเห็นสภาพจิตคนอื่นอยู่เมื่อสักแต่เห็นและยอมรับตามจริงว่าจิตสงบเป็นอย่างไรจิตฟุ้งซ่านต่างๆนานาเป็นอย่างไรใจคุณจะปล่อยวางทุกสภาพจิตที่เห็นเพราะทราบชัดว่าทุกสภาพจิตเกิดขึ้นแล้วต้องแปรปรวนเป็นธรรมดาเมื่อรู้ชัดและปล่อยวางได้ทุกสภาพจิตที่เห็นคุณจะรู้สึกอย่างหนึ่งหลังจากเห็นสภาพจิตใดๆก็ตามใจจะว่างวายจากความอยากว่างวายจากความฟุ้งซ่านและเหมือนความว่างตรงกลางอกมีความเสถียรมากขึ้นเรื่อยๆตรงที่คุณว่างได้เรื่อยๆนั่นแหละจิตเริ่มเป็นสมาธิโดยไม่ต้องหลับตาทำสมาธิและในความว่างจากอยากนั่นแหละที่ม่านหมอกบดบังต่างๆจะสลายตัวอคติที่เคยอัดแน่นจะหายไปพออยู่กับความว่างได้คุณก็สามารถสัมผัสจิตคนอื่นออกมาจากความว่างนั้นคืออยู่กับใครแล้วเห็นเขาพูดเห็นเขาทำอะไรคุณจะสัมผัสถูกว่าการพูดและการทำของเขาเหล่านั้นออกมาจากสภาพจิตที่มีราคะหรือไม่มีราคะมีโทสะหรือไม่มีโทสะมีความฟุ้งซ่านหดหู่หรือสงสัยใคร่รู้หากคุณไม่มัวใจฟูหลงตัวว่ารู้จิตคนอื่นได้สักแต่เห็นว่าจิตแบบหนึ่งหนึ่งเกิดแล้วหายเกิดแล้วหายไม่ต่างจากสภาพจิตที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของตัวเองในที่สุดคุณจะหลุดจากกรอบของความรู้สึกเป็นตัวตนเห็นโลกนี้ไม่มีอะไรนอกจากสภาพจิตอย่างหนึ่งเปลี่ยนไปสู่ความเป็นสภาพจิตอีกอย่างหนึ่งวนเวียนเรื่อยไปไม่สิ้นสุดด้วยความว่างระดับนั้นจิตคุณจะตั้งมั่นได้นานดวงจิตจะใหญ่มีความสามารถแปลความคิดที่ลอยมาจากหัวใครต่อใครได้ออกบอกถูกว่าเขากำลังคิดอะไรได้เป็นคำคำหากคุณยังมีความโลภยังมีความหลงตัวความสามารถมองเห็นจิตและความนึกคิดของคนอื่นจะนำความทุกข์รูปแบบต่างๆมาสู่ตัวคุณเองแต่หากเฝ้ารู้เฝ้าดูอยู่ว่าจิตของเขาความนึกคิดของเขาก็ไม่แตกต่างจากเราที่เกิดแล้วหายเกิดแล้วหายไม่น่ายึดมั่นถือมั่นด้วยอาการอย่างนั้นวันหนึ่งคุณจะพบความสุขอันเป็นนิรันดร์